ระบบตรวจจับอุณหภูมิข้อมือพร้อมเก็บประวัติใบหน้าของ Uniview รุ่น ซี ดับเบิลยู หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ทั้งเซ็ตก็คือจะได้กล้องที่อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ได้จอได้อุปกรณ์สแกนอุณหภูมิจากข้อมือนะครับ มี เอ็น วี อาร์ มีฮาร์ดดิสก์ให้หนึ่ง อ่า หนึ่งลูกนะครับ ความจุ สอง เทราไบต์ สามารถจะเก็บบันทึกข้อมูลต่างๆ เป็นภาพเคลื่อนไหวต่อเนื่องเลยนะครับ และภาพนิ่งด้วยได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเลยนะครับ ฟีเจอร์การใช้งานนะครับ กล้องจะพูดเพื่อให้เราเข้าใกล้ขึ้นนะครับ พอเราเข้าใกล้ถึงในระดับหนึ่ง กล้องก็จะให้เราสแกนข้อมือนะครับ เราก็เอาข้อมือตรงส่วนนี้นะฮะ สแกนข้อมือ เขาก็จะแจ้งเตือนว่าการุณาใส่หน้ากากนะครับ ตัวนี้คือมีฟังก์ชันในการตรวจวิเคราะห์การใส่หน้ากากด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ใส่หน้ากากมันก็จะแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวผมใส่หน้ากากก่อน นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่หน้ากาก มันก็จะทำงานได้ตามปกตินะครับ มันก็จะบอกอุณหภูมิเราเท่าไหร่ อ่า อย่างนี้นะครับ ก็จะบอกเราอุณหภูมิปกตินะครับ ตัวนี้คือมีภาษาไทยนะครับ สามารถทำภาษาไทยได้นะครับ แล้วก็การตรวจวัดเนี่ยจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง เวลาตรวจจับคนเนี่ยคือสามารถเรียงแถวมาได้เลยครับ แล้วก็สแกนทีละคนทีละคน จะใช้เวลาแล้วไม่ไม่น่าจะเกิน สาม วินาทีครับต่อหนึ่งคน ความแม่นยำอยู่ที่บวกลบ ศูนย์จุดสอง องศานะครับ จะแม่นยำกว่ากล้องที่ไว้ตรวจจับอุณหภูมินะครับ ตัวนี้สามารถจะดูออนไลน์ผ่านมือถือได้ เป็นกล้องตัวหนึ่งเลยนะครับ มีโปรโตคอล ONVIF ด้วย สามารถจะลิงก์เข้ากับเครื่องบันทึกก็ได้นะครับ เพื่อเก็บอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สามารถเก็บรายละเอียด จะลองสังเกตเห็นไหมครับว่าตัวนี้มี alarm แล้วหนึ่งคน มีอุณหภูมิปกติกี่คน ทั้งหมดแล้วตรวจสอบไปกี่คนแบบนี้นะครับ ผมจะจำลองในกรณีที่ ผมอุณหภูมิเกินนะครับ ผมจะทำการถูมือแบบนี้นะครับ ให้มันร้อนนะครับ เพื่อที่จะสแกนอุณหภูมิดูนะครับ ว่าการเตือนจะเตือนแบบไหนนะครับ อันนี้นะครับคืออุณหภูมิไม่ปกติ อุณหภูมิผิดปกตินะครับ มันก็จะเตือนแจ้งเตือนขึ้นไปยังมือถือ พร้อมแคปหน้าผมเรียบร้อยเลย คนนี้อุณหภูมิไม่ปกตินะครับ แล้วก็เพิ่มมาเป็นสองนะครับ อันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ ขึ้นมาแล้วนะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับว่าอุณหภูมิของคนติดเชื้อมีกี่คนนะครับ จะตรวจสอบได้ยังไงนะครับ Temperature Search อันนี้เราก็ใส่รหัสเข้าเครื่องก่อนนะครับ เราก็ติ๊กที่ abnormal อุณหภูมิ abnormal ตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะเปลี่ยนไปตามเงื่อนไขของสถานที่ที่เราติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วเราก็กดค้นหา วันนี้มีคนอุณหภูมิเกิน สอง คนนะครับ ก็คือผมเอง ก็จะมีวิดีโอให้ดูด้วยว่าทำไมอุณหภูมิถึงเกินนะครับ อันนี้สแกนข้อมือไปอุณหภูมิก็เลยเกินนะครับ หรือสามารถจะเก็บอลองเช็ค playback ทั้งหมดของเครื่องได้เลยว่าสรุปว่าเครื่องบันทึกวิดีโออะไรมาบ้างนะครับ ก็จะเช็คได้ตั้งแต่ที่เราเริ่มเปิดเครื่องมาเลยนะครับ จนกี่โมงกี่โมงบ้างนะครับ ก็สามารถเช็คประวัติได้หมดเลยนะครับ บันทึกได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ กับฮาร์ดดิสก์สองเทราไบต์นะครับ สามารถจะดูออนไลน์ได้ สามารถจะตั้งค่า ค่าของตัวกล้องตัวนี้ได้นะครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้องมีฟังก์ชัน ดับเบิลยู ดี อาร์ นะครับ เวลาเราไปติดย้อนแสงเนี่ยไม่ไม่ไม่กลัวนะครับ เรื่องย้อนแสง เดี๋ยวผมให้ดูเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ที่มีไปติดย้อนแสงนะฮะอันนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ติดย้อนแสงนะครับ ลองสังเกตดูนะครับว่ากล้องตัวนี้เนี่ยติดย้อนแสง สังเกตเห็นไหมครับว่าหน้ามืดเลย แต่เราสามารถจะปรับให้มันสว่างได้นะครับ โดยการเปิดฟังก์ชัน ดับเบิลยู ดี อาร์ นะครับ อย่างไงอย่างนี้หน้าก็ยังมืดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูฟังก์ชันที่เปิด ดับเบิลยู ดี อาร์ แล้วนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้เปิด ดับเบิลยู ดี อาร์ นะครับ เดี๋ยวกำลังจะเปิด ดับเบิลยู ดี อาร์ ละ อันนี้คือเปิด ดับเบิลยู ดี อาร์ แล้วนะครับ พอ ดับเบิลยู ดี อาร์ เริ่มทำงานเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า เห็นหน้าสว่างขึ้น ข้างหลังก็สว่างน้อยลง ทำให้สีมัน balance กันหมดนะครับ ทำให้วิเคราะห์ใบหน้า เขาเรียกว่าทำให้ตรวจจับใบหน้า เพื่อเอาไปเก็บประวัติเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ นะครับ อันนี้คือฟีเจอร์ของตัวนี้เนี่ย สแกนอุณหภูมิได้ในระยะห่างสูงสุดก็คือ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ฟังก์ชันในการตั้งค่าต่างๆเนี่ยสามารถจะตั้งค่าได้จากในหน้านี้นะครับ อุณหภูมิในหน้านี้หมายถึง สามสิบเจ็ดจุดสาม เนี่ยหมายถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ว่าถ้าอุณหภูมิถึงเท่านี้เนี่ยให้เตือนแล้วว่าอุณหภูมิไม่ปกตินะครับ ส่วน temperature alert offset ตรงนี้เนี่ยหมายถึงอุณหภูมิที่สมมติ สามสิบเจ็ดจุดสาม ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่ามันลบไป ศูนย์จุดสอง ก็คือ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ให้เริ่มเตือนแล้วว่าควรจะตรวจอุณหภูมิแบบแมนนวลเองก็คือให้ใช้ที่ยิงยิงวัดอีกทีนึงเพื่อความแม่นยำว่าคุณป่วยจริงๆอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งได้ด้วยว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ alarm อุณหภูมิเกินขึ้นมาแล้วเนี่ยให้ทำอะไรบ้างนะครับ ให้เราส่งอีเมลก็ได้นะครับ หรือว่าจะให้ส่งสัญญาณ alarm output อะไรก็ได้ หรือว่าจะให้แคปภาพส่งขึ้นไปยัง เอฟ ที พี Server หรืออีเมลก็ได้นะครับ ตัวนี้ฟีเจอร์จะทำได้หลายอย่างเลยนะครับ แล้วก็ ข้างล่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม นี้เราสามารถจะเปลี่ยน ภาพเองได้นะครับ เราสามารถจะทำเป็นโฆษณาทั้งสามภาพเลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราไม่ได้จะมีวิดีโอสอนวิธีการใช้งาน หรือเราสามารถจะทำเป็นภาพวิดีโอการใช้งาน ทั้งสามอันเลยก็ได้นะครับ คือสามภาพเนี่ยเปลี่ยนเป็นวิดีโอหมดได้เลย เปลี่ยนเป็นภาพนิ่งหมดได้ หรือจะสลับแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราได้เลยนะครับ ตัวนี้จะรีเซ็ตใหม่ทุกๆวันนะครับ มันจะรีเซ็ตอัตโนมัติเองนะฮะ แล้วก็สามารถจะดูออนไลน์ผ่านมือถือเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code เท่านั้นนะครับ การดูออนไลน์ผ่านมือถือเนี่ย แจ้งเตือนเมื่ออุณหภูมิเกินก็เข้ามือถือ หรือเราสามารถเข้ามาดูวิดีโอ Live View ได้เลยนะครับ การ search อุณหภูมิ ที่อุณหภูมิเกินนะครับ สามารถจะ search ย้อนหลังไปได้ตั้งแต่ฮาร์ดดิสก์เริ่มบันทึกจนถึงฮาร์ดดิสก์บันทึกเต็มเลยนะครับ เราก็สามารถจะ search มาได้แล้วว่าสรุปแล้วว่ามีคนอุณหภูมิเกินกี่คนบ้างนะครับ สมมุติผมลอง search กลับไปตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เลยนะอ่าอ่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ จนถึงวันนี้นะครับ กด search ไปเลย เจอใครบ้างนะครับ อุณหภูมิขึ้นมาหลายคนเลยนะครับ คนนี้ที่อุณหภูมิขึ้นมา ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการถูมือนะครับ แล้วก็สแกนข้อมือนะฮะ อุณหภูมิถึงเกินนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ที่อุณหภูมิเกินเพราะว่ามีการสแกนมือ นี่ฮะ มีการมีการถูมือนะครับ แล้วก็ไปสแกนอุณหภูมิก็เลยขึ้นนะฮะ สามารถใช้งานในตอนกลางคืนก็ได้นะครับ ตัวกล้องมีอินฟราเรดและมีแสง แอล อี ดี สีเหลืองให้ด้วย เพื่อที่จะให้สามารถใช้งานได้ในตอนกลางคืนได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวหน้ากล้องนะครับ อันนี้คือตัวหน้ากล้องนะครับ หน้ากล้องเป็นแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเรายืนห่างเกินไป กล้องจะไม่ตรวจจับนะครับ พอเราเดินเข้ามาใกล้นิดนึงแต่ยังไม่สุด กล้องมันก็จะเตือนว่าเข้ามาใกล้กว่านี้อีกนะครับ กล้องก็บอกให้เข้ามาใกล้กว่านี้หน่อย พอผมเข้ามาใกล้อีก กล้องบอกว่าให้สแกนข้อมือนะครับ เราก็สแกนข้อมือ แล้วก็ไปได้เลยนะครับ จะสแกนข้อมือจากตรงนี้นะฮะ ที่เราไม่สแกนข้อมือจากหน้าผาก เพราะว่าประเทศจีนที่เขาสแกนอุณหภูมิเนี่ย บางที่หนาว บางที่ร้อนนะครับ อุณหภูมิตรงนี้เนี่ยหน้าผากเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิแวดล้อม ดังนั้นแล้วเนี่ยข้อมือเราเนี่ยจะเป็นตัวที่อุณหภูมิแน่นอนกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าหน้าหนาวแล้วเขาก็จะใส่แขนยาว อุณหภูมิข้อมือนี้จะอุ่นกว่าหน้าผากนะครับ คือเวลาตรวจเวลาตรวจเช็คเนี่ยใช้อุณหภูมิข้อมือได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่มีฟังก์ชันวิเคราะห์ใบหน้านะครับ จะเป็นการตรวจจับใบหน้าและเก็บมาบันทึกไว้ลงในระบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ จะไม่ได้ระบุตัวตนว่าบุคคลคนนี้เป็นใครชื่ออะไรนะครับ แต่เราสามารถจะเช็คประวัติย้อนหลังได้ว่ามีใครบ้างที่อุณหภูมิเกิน เดี๋ยวผมเช็คให้ดูอีกทีหนึ่งนะ อุณหภูมิเช็คตรงนี้นะครับ ผมเช็คย้อนกลับไปเลยตั้งแต่เดือนสี่หมดเลยนะครับ ผมอยากรู้ว่าใครอุณหภูมิเกินบ้าง ถ้าเห็นหน้าอย่างเดียวเราไม่โอเค เรากดเป็นตารางก็ได้ เราจะเห็นหมดเลยว่าใครอุณหภูมิเกินบ้างจะขึ้นเป็นสีแดงหมดนะครับ หรือเราสามารถ search แบบอุณหภูมิคนปกติเลย แล้วเราก็มาคัดกรองเอาก็ได้ครับว่าใครป่วย อะไรแบบนี้นะครับ ที่ป่วยก็คือจะเป็นสีแดงนะครับ หรือเรากดเป็น table เราจะดูง่ายขึ้น ใครอุณหภูมิเกินก็คือสีแดงทั้งหมดนะครับ ตัวนี้จะใช้งานง่ายกว่าตารางเมื่อกี้ที่ให้ดูแต่หน้านะครับ ตอนนี้คือเลื่อนมาดูได้เลยว่าอุณหภูมิใครเกินบ้างอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ใช้งานง่ายนะฮะ แล้วก็ยังสามารถจะดูวิดีโอได้ทันทีเลยว่าทำไมเขาถึงอุณหภูมิเกินนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ สามารถจะ backup ออกมาเป็นภาพนิ่ง เป็นวิดีโอ แล้วก็ อุณหภูมิได้ด้วยนะครับ สามารถจะ Export ไฟล์ ซี เอส วี ออกมา มีชื่อ ไม่มีชื่อนะครับ มีแค่เวลา แล้วก็อุณหภูมิ แล้วก็รูปภาพนะครับ รูปภาพที่ออกมาเนี่ย จะเป็นไฟล์ เจ พี จี แต่ในตารางแถว Excel อะครับ จะเป็นเวลา เป็นอุณหภูมิ แล้วก็เป็น path ของรูปภาพ อย่างเช่น ได ซี colon slash fam picture อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟล์ชื่อ ชื่อ ชื่อของไฟล์ภาพอะครับ ดอท เจ พี จี แบบนี้นะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปวิเคราะห์ต่อไปว่าบุคคลคนนี้อุณหภูมิเกินเป็นใครนะครับ ทั้งชุดก็คือจะได้อุปกรณ์ครบทั้งหมดพร้อมใช้งานทันทีนะครับ ไม่มีต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ